D-Max สองพันสิบหก Highlander รับเงินสดบ้านอีก สี่หมื่น ฮะ โอ้โห แถมกันอีลุงตุงนางเลยฮะวันนี้ นะเฮียเทพจัดให้นะฮะ คันนี้นะครับเป็น Highlander นะครับ Cab นะครับ สองพันสิบหก นะฮะ ครับ จัดให้สวยๆเลยนะครับ สีเทาเข้มนะฮะ คันนี้ จัดไปเลยครับ ล้อแม็ก ที อี ใส่ให้แล้วนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ เพจเดิม ซุ้มซอกเดิม ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ การันตีความสวยความสดเลย เดิมหมด คันนี้เฮียเทพให้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ขับฟรีหนึ่งเดือน กันยายน แม็กใหม่ยางใหม่ และรับเงินสดกลับบ้านอีก สี่หมื่น บาทครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถวันนี้ผ่อนเดือนละหมื่นครับ วางจอง เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาท ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น หลักร้อยนะครับ ได้แม็กใหม่ยางใหม่ ได้เงินสดกลับบ้าน สี่หมื่น และเดือนกันยายนค่อยผ่อนรถครับ ให้ทุกอย่างตามที่ท่านต้องการเลย สนใจแคปหน้าจอ